หา เดียวนิดเดียว
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ไม่ได้มาพักกางเต็นท์นะคะ เมื่อคืนนอนที่รีสอร์ท แล้วก็เลยมาทำอาหารเช้าที่เขาใหญ่ แต่วันนี้เราถูกทากก่อกวนนะคะ เราเลยไม่มีสมาธิทำกับข้าวเท่าไหร่ <laughs> กับข้าวของเราเลยไม่ค่อยอร่อย อันนี้เราเปลี่ยนที่แล้วนะคะ เราเปลี่ยนที่มาที่ที่มันมีแบบ มันไม่อยู่ใกล้น้ำอ่ะ มันความชื้นที่มันไม่เยอะมากอ่ะ มาหาที่นั่งพิจารณา ท่อ <laughs>
อันนี้ถ่ายได้เธอได้
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่เห็นข้างในหรอก มันต้องทำท่อให้มันได้ทั้งต้นทั้งปลายอ่ะ มันได้แค่นี้เพราะว่ามันแบบคิดไปทำไปแล้วก็ แล้วมันเครียด <laughs> วันนี้ต้องนอนละน้อยสักวันไง
หาสถานที่มานั่งพิจารณาท่อ ความสุขของคนทำท่อก็คือเอาท่อมานั่งดูนะคะ
ยังไม่รู้ว่าวิ่งหรือเปล่า <laughs> ไอ้ที่ทำแล้ววิ่งมันมีแต่ว่าทำรูปแบบใหม่นี่มันยากนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่กางเต็นท์ลำตะคองนะคะ เศร้าเราไม่ได้นอนกางเต็นท์คืนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้โน้ตทำงาน